สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อทุกท่านเด้อเป็นจังไดน้อหาไอ้ ลาวพัฒนาเมื่อบ้านนี่ ของวันที่เก้า บ่แตกเนาะรูด รูดติดอยู่เนาะรูด วิ่งรูดผ่านอยู่ รูดห้ารูดแปดรูดห้า ในรูดห้า อยู่ที่ ได้อยู่ที่ห้าคือหาหนึ่งหนึ่งหาหนึ่ง กะบ่ ถือว่าบ่หลุดเนาะไปได้อยู่เนาะ เอฟ ซี เนาะลาวพัฒนา ลาวพัฒนาไปได้อยู่ ได้หนึ่งหาหนึ่งอยู่พี่น้องกะสิ นักวิ่งนักลูดกะสิใครอยู่ดอกเนาะแต่เก่ากะสิเขามาลูดกันแล้วเนาะ ของ ลาวพัฒนากันก็ได้เขามาลูดแล้วส่วนมากสิเขามาลูด ส่วนหลายสิเขามาลูดกัน พี่น้องก็สิเขามาลูดกันเนาะ สิเขามาลูดมานั่นกันบัดนี้กะ วันที่สิบสอง เขามาเบิ่งกันใหม่เด้อเขามา ติดตามกันใหม่ มาติดตามเล่ากันใหม่บ่กล้าไปไสดอก เล่าความคงบ่ได้ เข้าไป เดี๋ยวนี้ก็มาท่านขวมโค้งมาก็เลย ยืนอยู่ฝั่งโขงอยู่ก็เลยได้ตา เลยได้ตาวิ่ง วันที่สิบสองก็ขวมมาดอก ขวมมาหมดแต่ละวันที่สิบสองขวมมาเที่ยวไทย ใกล้ปีใหม่แล้วเด้กลับมาสิมาเที่ยวไทยแล้ว เป็นจังไดกะช่องสิบหกพารวย channel เอามาฝาก กับช่องตาคุณพารวยเอามาฝากเด้อเบิ่งการ มีตัวใดกะตัวใดมักกะจัดตัวใดขัดกะพาน กับว่าหลายคู่คือของเพิ่นดอกมีเจ็ดแปดคู่ ส่วนมากสิเจ็ดคู่แปดคู่นี่ละอยู่ประมาณนี้ละ งวดนี้ก็มี บ่กี่คู่ดอก นี่ เจ็ดคู่แปดคู่นี่ละมาเบิ่งกันเด้อมาส้มกันเด้อ ผู้ใด พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งสปป.ลาวผู้ใดเบิ่งกะ คอมเมนต์มาให้เห็นแน่เด้อส่งรูปส่งภาพมาเห็นแน่ส่งคอมเมนต์มาแน่ พี่น้องทั้งสปป.ลาวก็ได้ผู้ใดติดตามเราก็ติดตามต่อไป คือว่า หาหนึ่งนี่ ผ่านอยู่เนาะพี่น้องสปป.ลาวก็ได้เนาะ ไปเข้ามาแล้วเคยเห็น เคยเห็นมีคอมเมนต์มาเที่ยวหนึ่งอยู่แต่ก็หายไปแล้ว อยู่ตรงไฮ่ตรงหน้าเพิ่นพุ่นละ จะมันชื่อเพิ่นชื่อว่า ช่องหยังดอกเพิ่นคอมเมนต์มาอยู่ เห็นอยู่ เพิ่นอยู่ตรงไฮ่ตรงหน้าเพิ่นอยู่ มื้อนี้ก็สิเป็นตัวใดวันที่สิบสองก็เข้ามาเบิ่งเด้อมื้อนี้ทำคลิปวันที่สิบ วันที่สิบธันวาทำคลิปยามมื้อเช้า บัดนี้สิเป็นตัวใดก็เข้ามาเบิ่งมาชมกันเด้อ เอฟ ซี เด้อเข้ามาติดตามกันเข้ามากดไลค์กดแชร์กัน แชร์กันบอกต่อๆกันไป ว่าช่อง สิบหกพารวย Channel ช่อง ตาคุณพารวย นั่นคือช่องของปู่คุณนั่นละ ที่ซาซาเรื่อยๆนั่นละให้เขามาเบิ่งกัน คือว่าลาวพัฒนา ฮานอยรัฐบาล ที่กำลัง ขึ้นเต็งหนึ่งอยู่ได้นี่ คือช่อง คือปู่ขุนนั่นละเต็งหนึ่งช่องสิบหกพารวย Channel ช่อง ตาขุนพารวย ปู่ขุน ขึ้นหนึ่งอยู่เดี๋ยวนี้เนาะ เพราะว่าสิเป็นของ ลาวไทยน้อย ไปได้หมด ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันไปหลายๆเด้อบอกกันต่อๆกันไป ให้ช่องของปู่ขุน ช่องใหญ่ๆขยับขยายแน่ ขนาดเป็นต้นตำรับเด้อ ต้นตำรับของ ช่อง ให้แอดมินไปหลายช่องคือกันปู่ก็สิเห็น คนก็สิเห็นอยู่เนาะพี่น้องก็สิเห็นอยู่ปู่ขุนช่องปู่ขุนน่ะ ของปู่ขุนปู่ขุนกันนี่ละช่องของเพิ่นอีหลีช่องของปู่ขุนอีหลีก็คือสิบหกพารวย Channel กับตาขุนพารวยเด้อผู้ใดได้ยินเห็นแล้วก็ บอกกันต่อๆกันไปเขามาติดตามได้หลายเด้อ ให้ได้ยอดไลค์ยอดแชร์ หลายๆแน่ ให้ได้ผู้ติดตามได้หลายแน่เด้อบอกกันต่อๆกันไป อย่าไปอุบอิบไปดิให้รู้จักกันสุคน อย่าไปเสี่ยงกันอ้าว วันที่สิบสองที่เป็นตัวใดเขามาเบิ่งเด้อ เอฟ ซี เด้อ วันที่สิบสอง จัดเลยจัดเลย บ่รอสาแล้ว เอฟ ซี เอฟ ซี ถาแล้ว มีเลข เลขติดเลขเคียงเลขตั้งหลักเด้อ เอฟ ซี เด้อ ตั้งหลักบนราง หลายตัวแน่อยู่แต่ว่ามันหัก ลองเถียวมันก็เข้ามาหลายตัว บ่จับคู่มันก็มันสิมาหลาย เด็กมันสวนกันมา มันเลยจับออกหลายตัวมันจับ หาหกตัวบ่ได้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่ห้า หก เจ็ด แปดตัวผลเด้อ เอฟ ซี เด้อ อย่าว่าโอ้คือบ่มาสิบโลด <laughs> มันมาจังสีนะเพราะว่าเลข มันเป็นคำนวณพอจับตัวมันแล้วมัน มันต้องว่าจังสี่ เมื่อสิเอาแบบบ่มี บ่มีเลขตั้งหลักก็ให้คอมเมนต์มาเด้อจับคู่เลยก็ได้ จัดให้ เห็นว่าเลขตั้งหลักมันหลายโตให้คอมเมนต์มา ว่าเอาจับคู่เลยปู้ว่าซั่นก็สิจับเลย สิบ่ได้ นั่นก็เนาะเอาจับคู่ สามสี่ สามสี่ หกสอง หกสอง หนึ่งห้า หนึ่งห้า สอง เจ็ด สองเจ็ด สามเจ็ด ได้แต่วิ่งเนาะมื้อใดก็ได้ว่าท่านแตกอยู่มื้อนี้ ที่สิบสองนี่แตกอยู่ดอกเต้แตกแน่นอนแตกแน่นอน สาม ศูนย์ สามศูนย์ ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดคู่ บานนี้เลขสามตัวก็มี มีเลขสามตัวสี่ตัวนำเด้อ เอฟ ซี เด้อ สามตัว สี่ หกสอง เจ็ด หก สอง สามตัว อันนี้ก็ สี่ตัว กลุ่มสี่ตัวสี่ เจ็ด หก สอง สี่ตัว เจ็ดสี่หกสอง เจ็ด สี่ หก สองจืดละสีจืดจืดแล้วเห็นหู เห็นอยู่เนาะเห็นอยู่ จืดก็เห็นอยู่ มาในเลขวิ่งวิ่งลูด เที่ยงอยู่ วิ่งลูด วิ่งลูดเลยเด้อ เอฟ ซี เด้อ วิ่ง วิ่งรูด หก สอง รูดเลย รูดหกสอง รูดหกสอง รูดกันรูดกัน กลุ่มเด่น กลุ่มเด่นหกสอง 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 ตัวร่องหนึ่งหา ตกกันสี่สาม สามตัว สี่ตัว เอฟ ซี ว่าอยากให้จัดสี่ตัวก็เลยจัดให้เนาะ เอฟ ซี เนาะ ศูนย์ หกสาม ศูนย์ ศูนย์เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้า แปด เรื่องให้มันจบเด้อ เอฟ ซี เด้ออย่าหลุดไปเลยเด้อ มันสิบ่เข้าใจดิ ว่าปู่ขุนบอกหยังแน่ ให้เบิ่งกันให้มันจบ จังหูจักจังสรุปบาลงบาจังใดก็จังสิหูจักจังสิแจ้งสิไขก็สิว่าเอ้า เพิ่นบอกหยังแน่นอคันสิว่าดิมาบัดทีหลังมา เอาเขามาเบิ่งเขาว่านั่นกะมากดไลค์กดแชร์กันได้มาติดตามกัน กะ มื้อนี้ก็ทั้งช่องสิบหกพารวย Channel กับช่องตาคุณพารวยกะ จัดให้ ลาวพัฒนาวันที่สิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลข เคียงบนรางเลขตั้งหลักก็มี ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด จับคู่กะ สามสี่ หกสองหนึ่งห้า สองเจ็ด สามเจ็ด สามศูนย์ศูนย์หนึ่ง วิ่งรูด หกกับสอง สามตัว สี่หกสองเจ็ดหกสอง สี่ตัว สี่เจ็ดหกสองเจ็ดสี่หกสอง เมื่อนี้นำมาฝาก อันตัวกลมเด่นกะ ตัวกลมเด่นกะมี กลมเด่นกะหกสอง กลมเด่นหกสอง ร่องหนึ่งหา กันสามสี่ เมื่อนี้เอามาฝากเด้อ เอฟ ซี เด้อเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ เอาแคปหน้าจอแคปหน้าจอ ให้ช่องสิบหกพารวย channel เอามาฝากละเด้อ ให้พี่น้องทุกคู่ทุกคนลำลำรวยๆกัน ถือ ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งถือหวยรวยเบอร์กัน เข้าทุกมือทุกมือแตกทุกมือรูดได้ทุกมือเนาะ เอฟ ซี เนาะ ให้เงินทองไหลมาเทมากัน มี อยู่เหลืออยู่เหลือกินเงินทองเต็มกระเป๋าอังเขาก็ขึ้นเต็มเล้าอังสาง ลูกเต้าก็เว้าง่ายสอนง่าย เอฟ ซี ก็อย่าขาดเขินเงินทองเด้อ ให้ร่ำร่ำรวยๆกัน อย่าเจ็บอย่าจนกัน ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเด้อ เอฟ ซี เด้อ สำหรับมื้อนี้สวัสดี